สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel น้องอ๊ะอาย นางฟ้าตัวน้อยของเรานะครับ ของพวกเราชาวเสียงวิหค และแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับ น้องอายสกุณาพรเนี่ยถือว่าเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆนะ แล้วก็เป็นผึ้งน้อยมหัศจรรย์ หรือสาวน้อยมหัศจรรย์ ในวงการบันเทิงไทยนะครับ ในศิลปิน ของหมอลำอีสานเนี่ยจะมีเด็กสักกี่คนที่เก่งขนาดน้องอายนะ วันนี้เราจะมาพูดหมดเปลือกเลยกับน้องอายสกุณาพร หรือลูกจ๋าของเราของพ่อนกพงศกร เด็กคนนี้คือเด็กอัจฉริยะนะครับ น้องอ๊ะอายเนี่ยร้องเพลงได้หลายแนวมากๆ น้องอ๊ะอายร้องเพลงลูกทุ่งเพราะ น้องอ๊ะอาย ร้องหมอลำม่วนมากๆครับ น้องอ๊ะอายร้องกลอน ได้เพราะ แล้วอนาคตน้องต้องฝึกร้องสตริงสากล แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราเห็นได้จากเด็กผู้หญิงคนนี้คือความตั้งใจความขยัน อ่ะพูดไปเดี๋ยวหาว่าแอดอวยอีก อ่ะไม่อวยละอ่ะพูดความจริงกันละกัน คือเอาง่ายๆคือเก่งอ่ะ ผู้หญิงคนนี้คือเก่งครับ และหน้าตาไม่ต้องพูดถึงครับ น้องอายมีเสน่ห์ หน้าตาดี น่ารัก โตขึ้นมาสวยแน่นอนครับ แอดดิว confirm เลยนะ เพราะว่าใบหน้าของน้องเนี่ย มีโหงวเฮ้งที่ดี ตาเอกครับ ยิ้มสวย น่ารักแต่งหน้าขึ้น แล้วเข้ากล้องมากๆ เหมาะกับการเป็นซูเปอร์สตาร์ครับ ในอนาคตเราจะได้เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้เติบโตบนเส้นทางซูเปอร์สตาร์หมอลำ เผลอๆนะครับ เบอร์ต้นๆด้วยซ้ำ เบอร์ต้นๆด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ยังเก่งขนาดนี้ ถ้าโตขึ้นมาจะขนาดไหน อ่า ลองมาฟังกันนะครับ มีรักแฟนเพลง บอกได้เลยนะว่า พ่อจ๋าเนี่ย เขารักน้องอาย รักตรงที่ความขยัน แล้วทุกคนโดนน้องอายตกหมดทั้งวงเลย ทั้งองค์กรเนี่ย ย่านุ เอ็นดูน้องอาอายมากนะครับ เวลาขึ้นเวที ดูแลเหมือนหลานแท้ๆคนหนึ่งเลย นกพงศกรก็รักเหมือนลูกเลย ดูแลประคบประหงมนะครับ ไม่ได้สอนให้ น้องอายเนี่ยเอาแต่ใจ แต่สอนให้น้องอายเนี่ยรู้จักพึ่งพาตัวเอง และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยตัวเอง ทุกคน จะสอนกันนะครับ คนละแบบ จะมีวิธีเทคนิคการสอนไม่เหมือนกัน ในองค์กรหมอลำเสียงวิหคเนี่ยศิลปินทุกท่านเนี่ย อันนี้วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ จากจิตวิทยา ศิลปินเสียงวิหค มีหมอลำที่เป็นวัยรุ่นเยอะนะ แล้วทุกคนเนี่ยเขาก็เติบโต บนเส้นทางที่ ฝึกฝนและหาความสามารถค้นหาความสามารถด้วยตัวเอง ทุกคนจึงจำเป็นต้องเก่ง และมีความสามารถ ฉะนั้นน้องอายอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนที่มีความสามารถและเก่ง จึงไม่แปลก ที่เด็กคนนี้จะต้องโตมา เป็นเด็กผู้หญิงที่เก่งและฉลาดและเป็นซุปเปอร์สตาร์ในอนาคต เห็นไหมมองแค่นี้ก็รู้แล้ว เรามองแวดล้อมก่อนอันดับแรก แวดล้อมเป็นยังไง นิสัยศิลปินแต่ละคนเป็นอย่างไร นะครับ จิตใจเป็นอย่างไร พ่อนกเป็นยังไงดูที่พ่อก่อน พ่อนกให้โอกาสคนถ้าไม่ได้พ่อนก น้องอายจะได้โอกาสขนาดนี้ไหม นี่คือบุญครั้งใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วนกพงศกรก็สร้างบุญไว้เยอะ เขาเป็นคนมีบุญบารมีครับ เขาถึงได้เด็กคนนี้มาอยู่ใกล้เขา ท่านผู้ชมเชื่อไหมถ้าเห็นด้วยกดหนึ่งมานะครับพิมพ์หนึ่งมาเลยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านกพงศกรเนี่ย เหมือนเทวดาเดินดินน่ะ อ่ะพูดง่ายๆเลยเหมือนเทวดาเดินดินเหมือน เทวดาที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีจิตใจที่อบอ้อมอารีและให้โอกาสเด็ก และในอนาคตมันก็จะเป็นเหมือน step by step นะครับคือน้องอายโตขึ้นมามีชีวิตที่ดีขึ้นพอนกให้โอกาสน้องอายมีชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยขึ้นมีบ้านเป็นของตัวเอง สุดท้ายท้ายสุดก็จะมี เด็กคนอื่นเข้ามาเป็นวัฏจักรน้องอายก็ต้องมาสอนงาน นะครับ อันนี้คือมองภาพกว้างๆแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้เก่งและมีความสามารถแล้วพัฒนาได้ดีมากๆแล้วในอนาคต เด็กคนนี้จะนำพาสิ่งดีๆมาให้ นี่เรามาพูดถึงปัจจุบันก่อนนะครับ แต่ถ้ามองในเชิงจิตวิทยาเนี่ย เสียงวิหค ไปรอดและไปถึงฝั่งฝัน ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังมีน้องอ๊ะอายสกุณาพร และแวดล้อมที่ดีที่คอยสอนคอยบอก นะครับ รวมถึงงานต่างๆที่เข้ามาขนาดนี้ นี่คือบทพิสูจน์แล้วว่า คนที่เข้ามาดูเนี่ย เขาชื่นชมชื่นชอบพ่อจ๋าลูกจ๋าขนาดไหน เขาชื่นชม พ่อจ๋าลูกจ๋าไม่พอยังชื่นชมในตัวศิลปินคนอื่นๆในวงด้วย มันเป็นอะไรที่โอ้โหปลาบปลื้มใจมากๆเลยอ่ะ อันนี้สามารถบอกแทนแม่ๆได้เลยนะว่า แอดดิวเนี่ยบอกตรงๆเลยนะ บอกตรงนี้เลย อาจจะ ไม่ค่อยได้เข้าไปดูถึงหน้าเวทีนะครับ พักหลังๆ เพราะว่าช่วงเสียงวิหกใหม่ๆ ตั้งแต่สมัย เอ็น วาย เนี่ย แอดดิวไปดูบ่อย พอตั้งแต่มี ลูกจ๋าเข้ามาเนี่ย ไปดูกับเพื่อนแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายรูปเสียดายจัง แย่มากๆเลยนะ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวไปใหม่แน่นอน และเราได้เจอกันนะครับ ใครเห็นแอดดิวก็ทักได้นะ หน้าตาเหมือนในรูปแหละ <laughs> ก็คือได้เจอแน่นอนครับ นะ เรามีโอกาสก็จะเข้าไปเอาของไปฝาก คนในองค์กร แต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าหนึ่งเรายังมีธุระของเรา เรายังติดธุระของทางบ้านเราอยู่เนาะ หลายๆอย่าง ก็เลยไปไม่ได้ แต่วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังถึงความน่ารักความ ดี ของเด็กผู้หญิง คนที่ชื่ออ๊ะอายสกุณาพร แล้วก็มาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่อง อาความประสบความสำเร็จของเด็กผู้หญิงคนนี้ในอนาคตว่าจะต้อง อยู่ในชีวิตที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นเด็กที่สามารถสร้างตนเองได้และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวและมีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตได้แน่นอนครับ ผมการันตีเลย เอาหัวเป็นประกันเลยครับ ดูจากแวดล้อม ดูจากแนวโน้ม ดูจากเสียงร้อง ดูจากความสามารถ ดูจากหน้าตาที่โง่เฮงของน้องนะครับ ดูจาก พ่อนกพงศกรสิ เอาง่ายๆ เขาทิ้งน้องไปไหนล่ะ เขาไม่ทิ้งน้อง เขาไม่ทิ้งน้องอาอายครับ พ่อนกไม่ทิ้งอาอาย อายก็ไม่ทิ้งพ่อนกครับ แล้วคนในวงมีใครกล้าทิ้งน้องอายบ้างถามหน่อย เขาก็รักน้องอายกันหมด แล้วแฟนคลับอย่างพวกเราล่ะ จะกล้าทิ้งเสียงวิหกได้ลงคอเหรอครับ ถูกไหมฮะ เราก็ต้องสนับสนุนต่อไปครับผม แล้วก็ชื่นชมใน เด็กคนนี้ อย่างแท้จริงครับ เป็นกำลังใจให้น้องอายสกุณาพร สวัสดีครับ